ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาทำงานดัดแปลงกันบ้างนะครับ กว่าจะได้สวยๆหล่อๆอย่างที่เห็นนี่ต้องทำอะไรบ้าง ต้องแปลงอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างคันนี้เป็นวีโก้แชมป์นะครับ ลูกค้ามาแปลงหน้าเป็นฟอร์จูนโฉม สองพันสิบสอง แล้วก็เปลี่ยนสีรอบคันนะครับ เลือกสีได้สวยมากเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับนี่ก็จะมีหน้ากระจังไฟหน้ากันชนนะครับ เพราะว่าพื้นฐานของคันนี้ก็คือเป็นวีโก้แชมป์แล้วก็เปลี่ยนเป็นฟอร์จูนโฉม สองพันสิบสอง ซึ่งโครงสร้างหลักของเขาก็จะเหมือนกันแล้วนะครับ พวกบังโคลนฝาโปร่งพวกนี้เหมือนกันกับฟอร์จูนโฉม สองพันสิบสอง เราก็เปลี่ยนไม่กี่ชิ้นเอง ซึ่งลูกค้าสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ ในกรณีที่รถของลูกค้านี่เป็นรถเดิมๆนะครับ เป็นรถเดิมๆไม่เคยชน แล้วก็อะไรที่ใส่เข้าไปเป็นของแท้นะครับ ก็สามารถถอดแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แต่ที่ผมต้องเอามาลองก่อนก็คือกันชนเนี่ยมันเป็นของเทียมนะครับก็จะต้องเอามาลองให้มันเข้ารูปเข้าทรงก่อน เพราะว่าถ้าทำสีไปแล้วแล้วมาใส่ทีหลังนี่มันมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ จะดัดแปลงจะแต่งอะไรก็ไม่ได้แล้ว เพราะทำสีแล้วก็จะต้องลองให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ลองให้มันเข้ารูปให้เข้าทรงเรียบร้อยก่อน ก่อนจะทำสีนะครับ อย่างหน้ากระจังนี่ก็เป็นของมือสองนะครับ เป็นของแท้มือสอง ไฟหน้าก็แท้มือสอง แต่ของเทียมอยู่ชิ้นเดียวก็คือตัวกันชนหน้านะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเอามาลองจับคู่กันให้เรียบร้อยนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ นี่ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กันชนก็มาสวยนะครับ ถึงจะเป็นของเทียมก็มาสวย ถึงจะสวยแค่ไหนนะครับจำให้ดีนะครับ ถ้าเป็นของเทียมต้องลองก่อนนะครับ ต้องลองทุกชิ้นเลย นี่นี่เมื่อแปลงแล้วก็อย่าลืมใส่ขาเหล็กยึดกันชนด้วยนะครับ ที่อยู่ข้างไฟสปอตไลท์นะครับ มันจะได้แข็งแรงนะครับ แล้วก็นี่คือภาพปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังประกอบเก็บงานต่างๆอยู่รอบคันนะครับ ซึ่งก็รื้อรอบคันเลยรื้อภายในภายนอกนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนสีรอบคันเลย แล้วก็กำลังไล่ประกอบเก็บงานอยู่นะครับ สีนี่ทีแรกผมเห็นสีอยู่ในกระป๋องก็คิดว่าไม่เท่าไหร่นะครับ แต่พอเอามาพ่นก็จริงๆนี่ก็ถือว่าสวยมากเลยนะครับ เอามาพ่นแล้วก็ตัดสีดำด้วยนะครับ ลูกค้าตัดสีดำที่ประตูถือว่าสวยมากนะครับ สีนี่เป็นสีม่วงแล้วก็มุกด้วยนะครับ ลูกค้าเลือกมุกเป็นสีม่วงด้วย ซึ่งก็ตัดกับสีดำได้ดีเลยนะครับแล้วก็มาอย่างคันนี้นะครับ นี่คันนี้ก็เป็นวีโก้ตัว สองพันหก นะครับ ชนหน้ามา ซึ่งลูกค้าก็เคลมประกันส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็จ่ายส่วนต่างส่วนหนึ่ง ซึ่งก็ต้องมาดึงด้านหน้าก่อนนะครับ ดึงด้านหน้า ดึงพวกแผงเบ้าไฟหน้า ดึงซุ้มล้อนะครับ ให้เข้ารูปก่อน รุ่นนี้ถึงจะเป็นวีโก้ตัว สองพันหก นะครับ ถึงจะเป็นคนละตัวกับตัวแชมป์นี่ ถ้าเจ้าของรถพอจะมีฝีมือในการเชื่อมได้บ้างนะครับ ก็สามารถทำเองได้นะครับ ในกรณีที่เป็นของแท้ เพราะว่ามีการเปลี่ยนขานะครับ นี่มีการเปลี่ยนขายึดบังโคลนหน้าแค่ข้างละหนึ่งอันนะครับ รอยเชื่อมแค่นิดเดียวเองนะครับ ก็คือจะต้องเปลี่ยนขาตัวนี้นะครับ จริงๆแปลงก็ได้นะครับขาเนี่ย แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะสวยดีนะครับ มันจะสวยแล้วก็ดูเรียบร้อยกว่านะครับ ก็ขานี่ไม่กี่บาทนะครับขาตัวนี้เป็นของแท้นะครับเราก็เจาะของเดิมออกมาเลยนะครับแล้วเอาของใหม่ใส่เข้าไปแทนนะครับ บริเวณที่มีการดัดแปลงกันจริงๆสำหรับวีโก้ตัว สองพันหก มาเป็น Fortune โฉม สองพันสิบสอง นะครับก็คือบริเวณขาใต้ไฟหน้าตรงนี้นะครับขายึดบังโคลนหน้าตรงนี้เองนะครับแค่นิดเดียวเองนะครับใครที่เชื่อมเป็นก็สามารถเชื่อมเองได้นะครับในกรณีเป็นของแท้นะครับถ้าเป็นของเทียมอย่างนี้ก็อาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับ ว่าของเทียมนี่มันจะใส่ไม่ค่อยลงจะต้องมีการดัดแปลงมีการตกแต่งซึ่งก็ต้องใช้เวลานะครับต้องต้องมีทักษะพอสมควร ด้านขวาก็เหมือนกันนะครับด้านขวาก็จะต้องเจาะของเก่าออกมาแล้วก็เอาขายึดบังโคลนหน้าเนี่ยของใหม่เนี่ยใส่เข้าไปแทนนะครับ เมื่อเราใส่บังโคลนหน้าใส่ฝาโปร่งหน้าของวีโก้แชมป์ใส่ไฟหน้าฟอร์จูนเรียบร้อยเราก็มาลองกันชนนะครับกันชนหน้านี่เป็นของฟอร์จูนนะครับชายล่างกันชนนี่เป็นของมิวเอ็กซึ่งสั่งเป็นงานดิบมานะครับทางอู่ไม่ได้ต่อเองไม่ได้ตัดต่อเองนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาที่จะนั่งตัดต่อกันชนพวกนี้ก็จะสั่งมาเป็นงานดิบนะครับ อะไรนี่ไม่ว่าจะเป็นของเทียมของแท้นะครับไม่ว่าจะสวยแค่ไหนนี่จะต้องลองให้ทุกชิ้นเลยนะครับเพราะว่าเมื่อมันทำสีเสร็จแล้วนี่เราไม่สามารถที่จะเอามา นั่งดัดแปลงมานั่งตกแต่งอะไรได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องลองให้มันจบให้มันเข้ารูปเข้าทรงก่อนที่จะส่งงานสีนะครับนี่คันนี้ก็เป็นวีโก้โฉมสองพันหกแล้วก็เปลี่ยนหน้าเป็นฟอร์จูนโฉมสองพันสิบสองกันชนหน้าชายล่างเป็นของมิวเอ็กนะครับ คันนี้นี่ลูกค้าไม่ได้ทำแต่ด้านหน้านะครับลูกค้าเลือกที่จะแปลงเอาบันไดของตัว D-Max สี่ประตูนะครับตัว All New D-Max สี่ประตูเนี่ยมาใส่ด้วยซึ่งก็จะต้องมีการดัดแปลงหลายอย่างนะครับกว่าจะเห็นเข้ารูปเข้าทรงนี่ก็จะต้องมีการดัดแปลงพวกขาพวกนี้นะครับนี่ขาของวีโก้เนี่ยเราจะต้องตัดให้สั้นลงเพื่อที่จะยกบันไดให้มันสูงขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเอามาใส่ตอนที่ไม่ได้ตัดขาทีเนี่ยตัวบันไดเนี่ยมันจะห้อยลงนะครับมันจะไม่สวยเราจะต้องยกบันไดให้สูงขึ้นก็คือจะต้องตัดขาให้มันสั้นลงนะครับแล้วก็เจาะรูใหม่นะครับอย่างที่เห็นนี่ก็คือขาของตัววีโก้นะครับตัวที่สองตัวที่สามเนี่ยก็จะต้องตัดให้สั้นลงนะครับแล้วอันนี้ก็คือขาของวีโก้นะครับขาบันไดวีโก้ก็จะตัดเฉพาะฐานที่รับบันไดนะครับ แล้วก็เอาขาบันได D-Max มาอันนึงนะครับเราก็ตัดเอาเฉพาะฐานที่รับบันไดนะครับนี่ตัดออกไปเลยด้านบนนะครับเราเอาเฉพาะฐานที่รับบันไดของ D-Max นะครับมาต่อเข้ากับตัวขาบันไดของวีโก้นะครับนี่เอามาต่ออย่างนี้นะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับ ดูลองดูสังเกตดูนะครับนี่เสียบเข้าอย่างนี้เลย ซึ่งมันก็จะพอดีกันเลยนะครับนี่ปกตินะครับนี่ปกติขาวีโก้มันจะอยู่อย่างนี้นะครับเราก็เอาขาบันได D-Max เนี่ยมาเสียบเข้าไปแทนนะครับนี่เสียบเข้าไปแทนเลย แล้วก็เชื่อมติดกันเลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะเชื่อมนี่ก็ต้องลองให้เรียบร้อยก่อนนะครับอย่างที่เห็นนี่ผมเชื่อมนี่ก็คือผมลองเรียบร้อยแล้วใส่ตัวบันไดลองกับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เชื่อมเอาจริงเลยคราวนี้ก็จะได้ตามที่เห็นเลยนะครับ แล้วเราก็มาทำหัวบันไดกันต่อนะครับ อันนี้เป็นหัวบันไดของ All New D-Max นะครับ ซึ่งด้านบนเนี่ยมันก็จะสูงอยู่ประมาณนี้นะครับ เวลาเราใส่เนี่ยมันก็จะไปติดกับพวกคิ้วล้อของวีโก้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะจะต้องผ่าเพื่อที่จะย่นลงมานะครับ ผ่าเพื่อที่จะย่นลงมาให้มันต่ำลงมานะครับ เวลาเรายกตัวบันไดสูงขึ้น มันก็จะได้ไม่ไปติดกับคิ้วล้อของวีโก้นะครับ เมื่อเราย่นลงแบบนี้นะครับ เราก็เชื่อมพลาสติกไปเลยนะครับ นี่เชื่อมพลาสติกไปเลย แล้วก็หัวบันไดนะครับของ All New D-Max เนี่ยเราจะต้องซื้อเพิ่มมาอีกสองอันนะครับ ซื้อด้านหน้าเนี่ยเพิ่มอีกสองอัน ซื้อด้านหน้าซ้ายขวาเลยนะครับ เราจะเอาด้านหน้าซ้ายไปใส่หลังขวา แล้วก็ด้านหน้าขวานะครับไปใส่หลังซ้ายเพื่อที่จะให้มันยาวไปถึงตัวขอบกระบะขอบคิ้วล้อของด้านหลังนะครับมามันก็จะพอดีกันเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ของเดิมเนี่ยด้านหลังเนี่ยมันจะสั้นนะครับ หัวบันไดของ All New D-Max เนี่ยของเดิมมันจะสั้นตัวหลัง เราก็จะเอาตัวหน้าซื้อเพิ่มมาอีกหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็เอามาใส่สลับข้างกัน มันก็จะยาวไปพอดีเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่เมื่อเราใส่เข้าไปมันก็จะยาวพอดีกับตัวคิ้วล้อด้านหลังเลย แล้วก็ด้านหน้าเหมือนกันนะครับ มันก็จะยาวมาพอดีกันเลยนะครับ เมื่อเราแปลงหัวบันไดเราย่นลงมานะครับทำให้เราสามารถยกตัวบันไดขึ้นสูงอีกนะครับ มันก็จะออกมาสวยนะครับ อันนี้ก็คือทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ทำสีเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ขัดสีล้างรถอยู่นะครับ มันก็จะออกพอดีเลยนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะพอดีมันก็จะรับกับตัวคิ้วล้อพอดีเลย อันนี้ก็ลูกค้าเลือกที่จะแปลง เลือกที่จะดัดแปลงงานตรงนี้เองนะครับ ผมก็เพิ่งเคยทำคันนี้คันแรกนะครับ ในการดัดแปลงตัวบันไดเอาของตัว All New D-Max มาใส่วีโก้นะครับ เมื่อทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนี่ มันก็ดูสวยดีนะครับ มันก็รับกันดีกับตัวกระบะ ซึ่งปกตินี่ถ้าเป็นของวีโก้เองนี่บอกตรงๆนะครับ ก็จะไม่ค่อยสวยนะครับ เมื่อเราเอาของ D-Max มาใส่นี่ก็ถือว่าสวยเลยนี่นะครับ มันก็จะรับกันพอดีเลยกับคิ้วบริเวณที่เราย่นหัวบันไดนะครับ อ่าเห็นไหมครับ มันจะรับพอดีเลยกับคิ้วใต้บันไดก็จะสวยเลยนะครับ นี่งานออกมาสวยมากนะครับคันนี้ ส่วนด้านหน้านี้เมื่อเราประกอบงานเรียบร้อยใส่อุปกรณ์ต่างๆ ครบนะครับ มันก็ดูดีขึ้นเยอะเลยจากเมื่อก่อนนี่เป็นวีโก้ตัว สองพันหก ตอนนี้ก็เป็น Fortune โฉม สองพันสิบสอง เรียบร้อยแล้วนะครับ กับฝากระโปรงคาร์บอนที่เพิ่มเข้ามาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็หากว่าเพื่อนๆท่านใดที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรของที่อู่ไว้ให้นะครับ เพราะว่าผมเป็นแค่ช่างในอู่นะครับ ผมไม่ได้เป็นเจ้าของอู่ ผมเป็นแค่ช่างในอู่ทำคลิปเพื่อที่จะแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับ ได้รับรู้ข่าวสารได้รู้ถึงการทำงานในสายอาชีพนี้นะครับ ข้อมูลตรงนี้ที่ผมเผยแพร่ไปนะครับ ก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนช่างและก็เจ้าของรถทุกท่านนะครับ ก็ดีกว่าไปฟังคนนู้นเล่ามาคนนี้เล่ามานะครับ ผิดผิดถูกถูกก็ไม่รู้นะครับ คลิปของผมนี่ก็จะเป็นการทำงานจริงนะครับ อยู่ในหน้างานจริง คือถ่ายจากการทำงานจริงนะครับ นี่อย่างคันนี้นะครับคันนี้ก็ลูกค้ามาเปลี่ยนสีเหมือนกันนะครับ มาเปลี่ยนสีแล้วก็ ถือโอกาสแปลงหน้าไปเลยนะครับ ก็มาเพิ่มอินเตอร์นะครับ ลูกค้าเพิ่มอินเตอร์เพิ่มท่ออินเตอร์ แล้วก็แปลงหน้าเป็นตัว สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ ของเดิมนี่ก็คือเป็นตัว All New D-Max โฉม สองพันสิบแปด นะครับ ตัว หนึ่งจุดเก้า โฉม สองพันสิบแปด ก็มาแปลงหน้าเป็นตัว สองพันยี่สิบสอง เลย ซึ่งชายล่างนี่ก็จะเป็นของ m ิ X นะครับ ตัวกันชนนี่เป็นของตัว สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ตัวรถเนี่ยเป็นของโฉม สองพันสิบแปด นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าหล่อดีนะครับ นี่หล่อเลยกับสีฟ้ามุกนะครับ มุกก็เป็นมุกฟ้าด้วย จากเมื่อก่อนนี่ทำแต่งานซ่อมตัวถังนะครับ หลังๆนี้ก็จะต้องแบ่งเวลาเพื่อที่จะมาทำงานดัดแปลงงานตกแต่งประเภทนี้ขึ้นพอสมควรนะครับ เพราะว่ากระแสเกี่ยวกับการดัดแปลงแปลงหน้าแปลงโฉมพวกนี้ก็ถือว่ามาแรงช่วงนี้นะครับ อู่ที่ผมทำนี่อยู่นครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้ก็เปิดรับสมัครช่างสีอยู่ ใครอยากร่วมงานก็ติดต่อกันมาได้เลยนะครับ ก็ทางอู่นี่มีอาหารกลางวันนะครับ มันคือเลี้ยงข้าวเที่ยงหนึ่งมื้อ แล้วก็มีค่าที่พักให้นะครับ ก็ใครสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาดูได้นะครับ เบอร์โทรนี่ก็ตามที่ลงไว้เลยนะครับ ติดต่อเข้ามาหานายหัวได้เลย นี่ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกัน และก็ฝากกดติดตามให้ด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปดีๆ ความรู้ต่างๆจากเด็กอูนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม